ความคิดค่ะ ความคิดคือหัว ความคิดคือหัว เวลาเป็นคนนะคะ หนึ่งคือร่างกายใช่ป่ะ เราขึ้นไปที่หัว หรือบางทีเรียกว่าตาที่สามก็ได้ค่ะ วิธีเช็คว่าคุณอะเป็นคนที่แบบว่าไม่อะไรก็คือได้ฟ้าบอกเมื่อกี้ คิดมาก หรือว่ากังวล จริงๆกังวลคือการคิดเรื่องอนาคต ถูกไหม คิดมาก กังวล รู้สึกแบบว้าวุ่นอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเริ่มอะไรของความคิดอะค่ะ คือเราต้องใช้เครื่องมือที่ทำให้เราอะรู้สึกสงบความคิดหรือว่าลดความกังวล ในที่เนี้ยนะ คือการที่เราอะใช้ลมหายใจ ให้เป็น หายใจให้เป็นด้วยนะ เอางี้ เวลาที่เราคิดมากๆอะค่ะ เราจะหายใจอยู่ที่ช่วงอก เออ หรือว่าเราเหนื่อยมากๆอะ เราทำอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการคือทุกคนอะต้องพยายามหายใจให้เป็น คือหายใจลงท้อง เออ ไปฝึกท่านอนก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยฟ้าทำคอร์สฟรีไว้ให้ ทุกคนพิมพ์คำว่าสตินะ เข้าไปที่ M O R F A H นะคะ ไลน์ แอดนะ จะมีเทคนิคในการหายใจนะคะ เพื่อให้เราอะสงบลง น่าจะประมาณแบบ สิบสอง สิบสาม อี พี เลยอะ ทุกคนลองไปทำในนั้น